สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้นะฮะคลิปนี้เป็นการ แนะนำนะครับการเข้า Kahoot เข้าอย่างไรนะครับ เมื่อนักเรียนคลิกที่ลิงก์มาแล้วนะครับลิงก์ก็จะปรากฏหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับให้เรา ใส่รหัสเข้าไปนะครับ รหัสก็จะเป็นรหัส 8 ตัวนะครับ ตัวอย่างเช่นครั้งนี้นะครับ รหัสคือ ของคุณครูเองนะครับ คือรหัส 02851 83นะครับ เข้าเสร็จแล้วนะครับ 8 ตัวแล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะโชว์หน้าจอ 2 อันนะครับ นั่นคือเบราว์เซอร์กับ Kahoot ถ้าเราเข้าเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเป็นระบบ Google นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้า Kahoot ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของเขา ซึ่ง ให้นักเรียนเลือกที่เบราว์เซอร์นะครับ ถ้าเราไปเข้า Kahoot มันจะเป็น ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันลงในเครื่องก็จะเป็นการเสียเวลาซะเปล่า หรือเป็น รบกวนเครื่องของนักเรียนจะเป็นเพิ่มความจำนะครับ เรากดที่เบราว์เซอร์ได้เลย หน้าจอก็จะโชว์ลักษณะประมาณนี้นะครับ คุณครูครั้งนี้คุณครูตัวอย่างนะครับทำเรื่องความรู้ ทั่วไปเกี่ยวกับกีฬา นะแล้วก็มาใส่ชื่อ นะ enter nickname นะครับ พิมพ์ชื่อจริงนะครับ เช่นคุณครูพิมพ์ว่า เด็กชาย ประภาสนะครับ สมมุติว่าคุณครูอยู่ป .5 ครูก็พิมพ์ป .5 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โอเค go นะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อแล้ว ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกีฬานะครับ 3 2 1 เตรียมพร้อมเริ่มได้ ฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 ประเทศใดเป็นเจ้าภาพ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคำถาม นะ คุณครูตั้งไว้ตรงนี้คือ 20 วินะครับ ส่วนของนักเรียนแต่ระดับชั้นนั้นจะไม่เหมือนกันเวลาในการทำนะครับ เขาก็จะให้เลือก นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ สีแดงญี่ปุ่น สีฟ้าไทย สีส้มบราซิล สีเขียวลิทัวเนีย คุณครูตอบ สีเขียว ลิทัวเนียถูกต้องนะครับ ถ้าสมมุติถูกต้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด next ทำไปข้อต่อไปได้เลยครับ คะแนนก็จะขึ้นโชว์นะครับ กด next ข้อต่อไป ประเทศใดเป็นเจ้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประเทศไหนได้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ในการ เหรียญทองมากที่สุด ประเทศไหนครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม หรือสีเขียวครับ สมมติคุณครูตอบว่าสีแดงประเทศญี่ปุ่น เป็นคำตอบที่ผิด มันก็จะโชว์หน้าจอว่าเรานั้นตอบผิด คำตอบที่ถูกต้องก็คืออเมริกา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาในการทำเนี่ยครับนะก็จะถอยหลังลงเรื่อยๆ คุณครูตั้งตัวอย่างนี้ไว้แค่ 20 วินาทีนะครับ ส่วนของแต่ระดับชั้นนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูสักอีกหนึ่งข้อครับ เรากด next ข้อที่ 3 น้องเทนนิส พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจได้เหรียญทองโอลิมปิก 2020 จากกีฬาชนิดใด สมมุติคุณครูตอบนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เวลาจะลดถอยหลังใช่ไหมฮะเนี่ยเหลือ 13 12 ถอยหลังมาเลยแล้ว ตอบให้ทันนะครับ ตอบให้ทันเวลาที่กำหนดนะครับ คุณครูตอบว่าเป็นเทควันโดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับทำไปให้ครบจนหมดจนถึงข้อสุดท้ายนะครับ ตัดมาที่ข้อที่ 10 นะครับสุดท้ายข้อที่ 10 แล้วเราสมมุติบุคคลในภาพคือใครคุณครูตอบไปว่าสมรักคำสิงห์นะครับ ข้อสุดท้ายเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องกดสิ่งไหนทั้งสิ้นนะครับทำเสร็จแป๊บกด next แล้วก็เป็นอันว่าจบสิ้นนะครับ คะแนนก็จะมาโชว์ที่คุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next ปุ๊บ เสร็จแล้วครับนะคุณครูก็นะใช้10 ข้อนะครับ ได้หมด 2,857 คะแนน ซึ่งในตรงนี้นะครับนักเรียนจะได้อาจเป็นคนเป็นหมื่นคะแนนเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยแปลกใจว่าทำไมฉันจะได้เยอะได้น้อยนะครับ แต่ละข้อนะครับ คุณครูสามารถเลือกได้ว่าจะให้โชว์เป็นคะแนน จะให้โชว์เป็น point จะให้โชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณครูนะครับ มันก็จะสามารถเช็คได้เลยว่าใครตอบข้อไหนผิด ใครตอบข้อไหนถูก ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเช็คได้หมดเลยนะครับ เมื่อเสร็จจากตรงนี้แล้วนักเรียนก็สามารถกดออกหน้าจอได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเข้ารหัสมาทำ Kahoot นะครับ